สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวที่ช่อง All Things Hair กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพียวมีเคล็ดลับแอบมาบอกเพื่อนๆกัน เป็นวิธีทำให้ผมของเรานะคะ หอมยาวนานถึง 7 วันเลย ก่อนที่จะมาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง All Things Hair ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับผมของเราค่ะ มาค่ะในช่วงนี้นะคะ เพียวก็มีเวลาว่างนะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะ work from home กัน เพียวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องไม่สระผมแน่นอน เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนกันเลย เพียวก็เลยคิด challenge ขำๆนี้ขึ้นมาทดลองค่ะทำ challenge ไม่สระผม 7 วันดู โดยเพียวนะคะจะหาวิธีต่างๆ มารักษาความหอม แล้วก็ความสดชื่นให้กับผมของเราได้ยาวนานที่สุด โดยที่จะไม่แตะแชมพูเลยตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมนะคะมันจะพังหรือว่ายังปังอยู่ ไปดูกันเลยค่ะก่อนจะมาเริ่มเขาดาว 7 วันนะคะเพียวจะเลือกแชมพูที่คิดว่าสระและสะอาดที่สุดนะคะ แล้วก็ให้ความหอมเนี่ยอยู่ยาวนานนะ เพียวเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น Sunsilk Natural Perfume Blossom Hydrangea and Pear คู่นี้เลยค่ะ ทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดนะคะผสานน้ำหอมระดับพรีเมียมเลย ที่รังสรรค์โดยนักปรุงน้ำหอมระดับโลกนะคะ พร้อมพลังสารสกัดจากธรรมชาติลูกแพรและดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะบำรุงผมของเราให้นุ่มชุ่มชื้นพร้อมกลิ่นหอมละมุนติดผมยาวนานข้ามวันเลยค่ะ หมดปัญหากลิ่นไม่พึงประสงค์แม้เราจะไม่ได้สระผมบ่อยก็ตามค่ะเพียวจะใช้แชมพูทำความสะอาดโดยเน้นไปที่หนังศีรษะนะคะ เพื่อขจัดพวกมลภาวะต่างๆเนี่ยออกไป แต่ว่าในส่วนของครีมนวดค่ะ เราจะไม่ลงตรงหนังศีรษะนะคะ เพราะแบบนี้จะทำให้ผมเรามันเร็วขึ้น เราจะเน้นไปที่ปลายผมของเราเลยค่ะ ใช้เสร็จแล้วนะทุกคนเพียวบอกเลยว่ากลิ่นคือแบบดีมากหอมมากหอมตลบอบอวนไปทั่วห้องน้ำเลยนะคะ อย่างกับอยู่ในสวนดอกไม้ ตอนนี้นะผมหอมมากเหมือนน้ำหอมราคาแพงในห้าง หยุดดมผมตัวเองไม่ได้เลยค่ะทุกคน วิธีที่2นะคะ ปล่อยผมให้แห้งตามธรรมชาติค่ะ วิธีนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้มันเปียกเลอะเสื้อเรานานๆนะคะ ก็อาจจะเลือกเป็นการใช้พัดลมเป่า หรือว่าการใช้ไดร์เป่าลมเย็นนะคะ เพราะว่าหากเราใช้ความร้อนที่มากเกินไปนะ ก็จะเร่งการผลิตน้ำมันทำให้หนังศีรษะของเรานะคะ มันเร็วขึ้นค่ะ ลองสังเกตดูนะ ว่าถ้าเราใช้ลมเย็นเป่านะคะ ผมเราจะนุ่มและก็คงความสวยได้ 2-3 วันเลยละค่ะ วิธีที่3นะคะ เราจะใช้หวีขนสัตว์เพื่อผมเรียบลื่นค่ะ การใช้หวีนะคะก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย เราควรเลือกใช้หวีขนสัตว์ที่จะช่วยให้ผมของเราเนี่ยเรียบลื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ผลิตน้ำมันออกมาอย่างพอเหมาะ กระจายความมันจากโคนผมไปที่ปลายผมทำให้โคนผมของเราเนี่ยไม่มันจนเกินไปนะ ยืดเวลาให้ผมของเรายังดูสวยไปได้อีกค่ะ วิธีที่4นะคะ เราจะมาเก็บผมตอนนอน ในช่วงที่เรานอนนะคะ ให้เรารวบผมและเก็บผมไว้ส่วนด้านบนของหมอนนั่นเองค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องนอนทับผมนะคะ ผมก็จะไม่เป็นรอยด้วย
You on the floor, good looking. Hey, going out so hot, just like an oven. And I'll burn myself, I just had to touch it. But it's so fine.
วิธีที่ 5 ใช้ dry shampoo เมื่อผมของเราเริ่มมันค่ะ แน่นอนนะคะว่าพอนานวันเข้าเนี่ยผมเรานะมันก็จะมีความมันขึ้นนะคะ เพราะว่าเกิดจากต่อมผลิตน้ำมันนั่นเองค่ะ แต่ตรงนี้นะคะเราสามารถใช้ dry shampoo มาเป็นตัวช่วยได้เพียวเลือกใช้เป็น Sunsilk Oil Killer Fragrance Booster ตัวนี้นะคะเขาช่วยขจัดความมันบนเส้นผมในทันทีทำให้ผมพลิ้วสวยเบาสบายที่สำคัญนะคะ กลิ่นหอมสดชื่นติดผมมากๆเลย เพื่อนๆนะคะ ก็ควรจะเลือกตัวที่แห้งแล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาว แล้วก็ไม่ทำให้ผมแข็งนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผมของเราเนี่ยดูธรรมชาติแล้วก็ดูสะอาดขึ้นค่ะ วิธีที่ 6 นะคะ เราจะมาลดความมันด้วยกระดาษซับมันค่ะ เราสามารถใช้เป็นตัวกระดาษซับมันแบบนี้นะคะ ซับไปที่โคนผมเพื่อซับความมันออกได้ค่ะ ใกล้แล้วนะคะทุกคนวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะ ผมของเรานะคะ ก็อาจจะมีออกอาการบ้าง เรื่องกลิ่นแล้วก็ความมันนะ ทุกคนเรียบแป้มากนะคะ เพียวก็อยากจะแนะนำ item เพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือ Sunsilk Hair Protection Spray Instant Clean and Fresh ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง 99.99% วิธีใช้นะคะก็ง่ายมากๆเลย แค่ฉีดลงบนเส้นผมนะคะ แล้วก็ไม่ต้องล้างออกแค่นี้เลยค่ะ
'Cause if they study close, real close, they might learn something. She ain't nothing but a little doozy when she does it. She's so fine tonight. And as long as I got my suit and tie, I'ma leave it all on the floor tonight. And you got
และนี่นะคะก็คือเคล็ดลับเอาตัวรอดง่ายๆสำหรับช่วงที่เรานะคะไม่ได้สระผม 7 วันมัน work จริงๆนะคะเพื่อนๆเรียกว่าแชมพู dry shampoo แล้วก็รวมถึง anti back spray ที่นำมาใช้ใน mission นี้นะคะ ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน ใครที่ไม่มีเวลาหรือว่าถ้าขี้เกียจจริงๆ ก็ลองใช้วิธีเหล่านี้ดูนะคะ ใครทำได้ไม่ได้ยังไง หรือว่าทำกันได้ถึงวันไหนนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะวันนี้เพียวไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
Yeah.